ลูกไหนลูกไหนลูกไหนเออ
ไหนนะครับอ่าครับ
ไปชมครับ เริ่มยกสองแล้วเนี่ยศรีสะเกษก็ยังรัดกุมนะครับ ขณะที่ดูรันเริ่มยิงหมัดใส่เราครับ ยิงฮุกขวาใส่มากระแทกซ้ายนะครับตัดลำตัวเริ่มเคาะลำตัว นี่ครับ เริ่มจะเดินหน้าแล้วก็แลกกับทางด้านศรีสะเกษนะครับ หมัดชุดนี่ออกได้สวยงามครับศรีสะเกษ
ก็นับวันก็ยิ่งร้อนแรงนะครับศรีสะเกษนิ่งขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นครับ โดยเฉพาะหมัดซ้ายคอยกวนคอยทำลายจังหวะครับ มีกระแทกล่างแล้วก็กระแทกบน
อนาคตใช้ได้นะเนี่ย รูปร่างโครงสร้างดีนะคุณสัญชัย
ครับคำตอบสุดท้ายจะอยู่ที่เสี่ยหุยครับ
อืม
จะส่งชิงกับโยตาซาโตะหรือเปล่าหรือจะเป็นสุริยัน อันนี้เสี่ยทางเสี่ยหุยน่าจะมีเรียกว่าคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับ
อืม
วันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งคู่ครับ
แต่ แต่เวลานี้หลาย ๆ คนถ้าบอกให้เดาใจนะ ก็จะต้องนึกถึงสุริยันก่อน
ครับ
ครับ
โอ้โห ดูดิดูดิ
นี่ครับดูภาพบวกลูกนี้นะครับอื้อหือโดนเต็มๆเลยนะครับ ค่อยๆประคองตัวขึ้นมาครับกรรมการมณฑลนับถึงแปดนะครับ
สังเกตขานะครับ คุณเชื้อชาย
อ่า
ขานี่ชักจะโอ้โหแกว่งแกว่งลอยลอย
ก็บรรยายมวยมาหลายโปรโมชั่นดูหมัดนี้แล้วเต็มๆจริง ๆ ครับ ดูครับจะเสียสถิติหรือเปล่าครับทางด้านของมาร์คดูรัน ดูครับหนึ่งสองแล้วชุดนี้ครับมาแรงๆเลยครับ พยายามจะล็อกเอาไว้ครับ
ๆโอ้โหดูจังหวะนี้ครับ ดักซ้ายอุ้ยซ้ายนี่ครับแม่กรรมการมณฑลต้องนับอีกทีนะครับโดนซ้ายเข้าไปแล้วก็คว่ำหน้าลงไปครับ จังหวะนี้เวลาก็ใกล้จะหมดยกแล้วด้วย
ครับ ก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ ย้ำลำตัวก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่าหน้านั้นปิดเอาไว้ครับ พอหน้าปิดแล้วท้องเปิดครับ หลังจากนั้นค่อยขึ้นบนครับ จัดหนักจัดหนักครับชุดนี้ครับมาเป็นชุดเลยครับอื้อ
โอ้
เรียบร้อยเลย
หือเรียบร้อยครับ
นี่เลยครับ เด็ดขาดนะครับ